ขอสามคำนะชนะชนะอีกครั้ง หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
โอ้โหมันดีดีจริง
กำลัง reload
กำลัง reload
กำลัง reload
ฉันถูกน็อก
น็อกอีกรายแล้ว
กำลัง reload
กำลังปล่อยควัน
โอ้โหมันดีดีจริง
กำลังส่งเหยื่อล่อของฉันออกไปฉันกำลังชาร์จ
ต่อไปลูกที่สอง
กำลัง reload
คุณโดนหลอก
ๆได้เวลาไปแล้ว กำลัง reload
กำ skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
มี care package กำลังส่งมา
ศัตรูถูกน็อกแล้ว2-3ราย ศัตรูแล้ว2-3
โอ้โหมันดีดีจริง
กำลัง reload กำลัง reload
กำลัง reload
กำลัง reload
ศัตรูแล้วสอง
กำลังยิงระเบิดควัน
กำลัง reload กำลัง reload
กำลัง reload
ๆต้องไปให้เร็วกว่านี้
กำลัง reload
กำลัง reload
ใช้โดรนชิวแล้ว
โอ้โหมันดีดีจริงๆ ฉันถูกน็อก
คุณโดนหลอกแล้ว
ฉันถูกน็อก
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
ฉันถูกน็อกต้องการหมอ
ศัตรูถูกน็อกแล้ว2-3ราย
กำลัง reload
ได้เวลาไปแล้ว
คุณโดนหลอกแล้ว
กำลังรี
หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ กำลัง reload
ได้เวลาไปแล้ว
กำลังสแกนพื้นที่
กำลังใช้เหยื่อล่อหลบหนี
กำลัง reload
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ศัตรูถูกน็อกเพิ่มแล้ว
คุณโด
ฮ่าฮ่ากำลังสร้างที่กำบังให้พี่น้องของฉัน
กำลังส่งเหยื่อล่อของฉันออกไป กำลัง reload
กำลัง reload
คุณโดนหลอกแล้ว
มี care package กำลังส่งมา
กำลัง reload
มี care package กำลังลงมาของผมกำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ กำลัง reload
กำลัง reload กำลังปล่อยระเบิดควัน เอาไปลูกที่สอง
ศัตรูถูกน็อกแล้ว2-3 ราย
กำลัง reload
กำลัง reload
กำลัง reload
ฉันกำลังประทานพลังแห่งการมองเห็น
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กำลัง reload
กำลังปล่อยระเบิดควัน
กำลัง reload
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
ศัตรูแล้ว2-3 ราย
กำลัง reload ศัตรูถูกน็อกแล้ว
ได้เวลาไปแล้ว
กำลัง reload
กำลัง
ฉันถูกต้อง
กำลังรี
ศัตรูถูกน็อกแล้ว2-3 ราย กำลัง reload ศัตรูถูกน็อกแล้ว2-3 ราย
โอ้โหมันดีจริง
ใช้เหยื่อล่อหลบหนีแล้ว
เอาไปลูกที่สอง
ศัตรูแล้ว2-3 รายคุณโดนหลอกแล้ว
กำลัง reload
กำลัง reload
โอ้โหมันดีจริงๆนั่นแหละ
กำลังยิงระเบิดควัน
กำลัง reload
กำลัง reload
กำลัง reload
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
กำลัง reload
ศัตรูแล้ว2-3 ราย
ฉันถูกน็อกกำลัง reload
กำลัง reload
ไปหลอกเหยื่อเลย
กำลังรี
ต้องไปให้เร็วกว่านี้
ฮ่าฮ่ากำลังสร้าง
ฉันถูกน็อก
ศัตรูถูกน็อกแล้ว2-3 ราย
พวกนั้นเล่นฉันแล้วฉันถูกน็อก
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ไปให้เร็วกว่านี้ กำลังกดปุ่มดีดตัว
คุณโดนหลอก
โอ้โหมันดีดีจริงๆกำลังเล่น
มี care package กำลังส่งมา
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
มี care package กำลังมา ฉันชอบ item
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
กำลัง reload
รอเดี๋ยวกำลังรักษาอยู่
ฉันโดนชิวแล้ว
ได้เวลาไปแล้ว กำลัง reload อ๋อฉันถูกต้อง โอ้
กำลัง reload ศัตรูถูกน็อกแล้ว2-3 ราย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
เรามีงานต้องทำรีบย้ายร่างของคุณซะ
หากพระเจ้าประสงค์ เราก็จะชนะ
เตรียมตัวไปลุยกันเลย
นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
มี Phoenix Kit ตรงนี้
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ กำลัง reload
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลังขว้างระเบิดเทอร์ไมต์
กำลัง reload
ทำได้ดีศัตรูกำจัดสมาชิกรายสุดท้ายในทีมศัตรูนั้นแล้ว กำลัง reload กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆกำลังฉันทุบพบศัตรู
พบศัตรูอยู่ใกล้ๆ เป้าหมายถูก
กำลังติดตั้งโดรนพยาบาล มีศัตรูอยู่ตรงนี้ ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
กำลังยิงต่อสู้
ศัตรูถูกกำจัดแล้ว
พบเป้าหมาย
กำลัง reload กำลัง reload
ศัตรูถูกกำจัดแล้ว
จัดแล้ว
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลัง
พบศัตรูมีอีกทีมอยู่พวกไร้กำลังโจมตีเรา
กำลังยิงต่อสู้
ฟังนะมีอีกทีมกำลังบุกมา
มีหลายทีม
ขอเวลาเดี๋ยวกำลังชาร์จเกราะทำการสังหารแล้ว skill
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ถึงเวลาเริ่มล่ากำลัง reload กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
ดีมากอีกรายแล้ว
คุณได้รับคำชมนั่นเป็นรายสุดท้ายแล้วในทีม
กำลัง reload
กำลังขว้างระเบิดเทอร์ไมต์
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลัง reload
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
กำลังยิงต่อสู้
นกศัตรูไปสองสามราย
เราอยู่ในวง safe zone แล้ว ตำแหน่งของเราได้เปรียบ
มี care package กำลังส่งมา
มี care package กำลังลงมา grenade ไปแล้ว ใช้ยิงบอล
เจอศัตรู สังหาร เรื่อยๆนะ กำลังโดนยิงด้วย มีอีกทีมกำลังมา กำลังแจกลูกตะกั่ว
สังหารศัตรูแล้วกำลัง reload น็อกศัต
กำลังสแกนพื้นที่
กำลัง reload
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
มี Phoenix Kit ตรงนี้
กำลังชาร์จเกราะอยู่ กำลัง
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมา กำลังสแกนพื้นที่
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนบุกมา
ฟังให้ดีมีอีกทีมกำลังยิง
ฮุนเดอร์
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
เจอศัตรู ฉันน็อก
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง ศัตรูไปบางส่วน
กำลังแจกลูกตะกัว
สังหารศัตรูแล้ว
น้องดีสุดท้ายในทีมถูกจัดการไปอีกหนึ่ง
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้ เลเวล 3
กำลัง reload มีพานท้าย sniper ตรงนี้เลเวล3กำลังปล่อยควัน
กำลัง reload
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
กำลัง reload ฉันชาร์จเกราะ
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
กำลัง reload
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
มีโวล SMG ตรงนี้อาวุธติดอุปกรณ์ครบแต่งมาแบบจัดเต็มกำลัง reload ขอยกเลิกนะมีโวล SMG ตรงนี้อาวุธติดอุปกรณ์ครบ
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
กำลังเรียกแพ็กเกจ Lifeline มา มี Phoenix Kit ตรงนี้
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวล3
กำลัง reload
มีพานท้ายตรงนี้เลเวล 3กำลัง reload
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
มีเสบียงเพิ่มเติมอยู่ทางนี้
กำลังสแกนพื้นที่
รับทราบ
ในแผนที่โชว์ว่าเราอยู่กระจายกัน
กำลังขว้างระเบิดเทอร์ไมต์ขว้าง frag grenade ไปแล้วระเบิด skill ultimate ของฉันพร้อมและมีศัตรูอยู่ตรงนี้
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
ศัตรูถูกน็อกแล้ว ฉันถูกยิงกำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
กำลัง reload
มีคนยิงมาที่ฉัน
กำลังยิงต่อสู้
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
ศัตรูถูกน็อกแล้วดีมากกำลังติดตั้งโดรนพยาบาล
น็อกเป้าหมายแล้ว สังหารเป้าหมายแล้ว
ศัตรูถูกน็อกอีกรายแล้ว กำลังยิง
ฉันปลิดชีวิตของศัตรูแล้ว ฉันถูกยิงศัตรูมีหลายทีมโจมตีแล้ว
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวล3ฟังนะ
เช็คพื้นที่ด้วย
พบศัตรู
มีอีกทีมกำลังมา
กำลัง reload
ฟังนะอีกทีมถูกยิงใส่พร้อม
แล้วแอบกำลังเตรียมอาวุธให้
น็อกศัตรูไปบางส่วน กำลังยิงต่อสู้ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่ กำลัง reload
กำลังยิงต่อสู้ กำลังโดนยิง น็อกแล้ว
รอบที่สอง
กำลัง reload
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีพานท้ายตรงนี้ เลเวล 3
กำลังชาร์จเกราะอยู่
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวลมีพานท้ายตรงนี้เลเวล3
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
กำลังสแกนพื้นที่
กำลัง reload
มี Phoenix Kit ตรงนี้ เจอบอทขนพัสดุยิงเรียบร้อย
มีพานท้ายตรงนี้เลเวล3มีพานท้ายตรงนี้เลเวล3เราอยู่กระจายกันไปหน่อยนะเช็คแผนที่ด้วย
ประธานพลังแห่งการมองเห็น
มีพานท้ายตรงนี้เลเวล3
กำลัง reload
ศัตรูถูกน็อกดาวน์แล้ว
มหาเทพ
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้ เลเวล3
มีคนยิงมาที่ฉัน
มีพานท้ายตรงนี้ เลเวล3
อยู่ในการต่อสู้
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆกำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้ เลเวล3
กำลัง reload มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
กำลังแจกลูกตะกัว กำลัง reload
ศัตรูถูกน็อกดาวน์แล้ว
กำลังปล่อยควัน กำลังโดนยิงน็อกเป้าหมายแล้วมีอีกทีมอยู่
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
ทำได้ดีมาก กำลัง reload
ถูกกำจัดแล้ว
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
ทำได้ดีมาก
มีพานท้ายตรงนี้ เลเวล3
มี care package กำลังส่งมา
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆกำลัง reload
ส่งน้ำตาลมาให้ฉันหน่อย
กำลังยิงลูกตะกัว กำลังยิงต่อสู้
มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมาเนาะ
มีคนยิงมาที่ฉันมีหลายทีมโจมตีมีศัตรูอยู่ตรงนี้
สังหารเป้าหมายแล้วยืนยันการสังหารและ
skill ultimate ของฉันพร้อมทำได้ดีมากถึงเวลาจะ
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่
เราเจออีกทีมเตรียมอาวุธให้พร้อม
กับหากมีใครต้องการเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวล3
รอบที่3 เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
กำลังชาร์จเกราะ
safe zone
กำลังรี กำลังสแกนพื้นที่
มีพานท้ายตรงนี้เลเวล3ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลังกินลูกตะกัวมีอีกทีมกำลังมา เอาไปลูกที่สอง
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
อาวุธหนักเข้าประจำที่ยิงเพื่อผลลัพธ์ กำลังชาร์จเกราะอยู่ กำลังโดนยิง
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
กำลังแจกลูกตะกัวศัตรูบางส่วน
ฉันคือบลัดฮูนเดอร์ มีคนยิงมาที่ฉันมีหลายทีมอยู่ในการต่อสู้จัดศัตรูแล้ว
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
กำลังแจกลูกตะกัว
ฉันน็อกศัตรูแล้ว
ฟังให้ดีมีอีกทีมกำลังบุกมา
กำลังกินลูกตะกัว
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
โชคดีในการสังหาร
ศัตรูถูกกำจัดแล้วกำลังยิงต่อสู้
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวล
ในแผน
3กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ กำลัง reload
มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวล3
กำลัง reload
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลัง reload
ระวัง frag grenade ไปแล้วมหาเทพ
กำลังโดนยิงด้วยมีอีกทีมกำลังมา กำลัง reload
ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
เป้าหมายหลายรายถูกน็อกแล้ว
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบ
ยืนยันการสังหารแล้วเรื่อยๆ
ๆขว้าง Arc Star ไปแล้ว ระเบิด frag grenade ไปแล้ว
กำลังติด
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวล3
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวล3ระวัง Arc Star กำลังขว้างระเบิดเทอร์ไมต์ กำลัง reload
ขอเวลาเดี๋ยวกำลังชาร์จเกราะ
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
ทำได้ดีมากเราอยู่ในวง safe zone ถัดไปแล้ว
กำลัง reload
มี care package กำลังส่งมา
กำลัง reload ดูเหมือนจะมี care package กำลังมามีของใหญ่อยู่ในนั้น ฟังนะฉันกำลังเรียกแพ็กเกจ Lifeline มา
มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวล3
ส่งน้ำตาลมาให้ฉันหน่อย มีเกราะลำตัวตรงนี้เลเวล4
รอบที่ 4 เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เราอยู่ในวง safe zone แล้วตำแหน่งของเราได้เปรียบ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลัง reload กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
skill ultimate พร้อมใช้แล้ว ใครอยากเห็นมันบ้าง มีควัน เอาไปลูกที่สอง
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
กำลัง reload ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่แล้วก็ตุ้มตุ้ม
โดนถูกแล้ว
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ถึงเวลาเริ่มล่า